ที่นั่นมีสวนแห่งหนึ่ง พระเยซูและพวกสาวกได้เข้าไป ยูดาสผู้ทรยศ รู้จักที่แห่งนี้ เพราะพระเยซูมาพบพวกสาวกที่นี่บ่อยๆ ยูดาสไปที่สวนแห่งนั้น นำกองทหารโรมันคนเฝ้าพระวิหารที่หัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีส่งมา พวกเขามีอาวุธถือตะเกียงและคบไฟ พระเยซูทรงทราบทุกสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นกับพระองค์ จึงเสด็จออกมาถามพวกเขาว่า
พวกท่านมาตามหาใคร
เยซูชาวนาซาเรต
ยูดาสผู้ทรยศยืนอยู่กับพวกนั้นด้วย เมื่อพระเยซูตรัสว่า
เราคือผู้นั้น
พวกเขาผงะถอยและล้มลงกับพื้น อีกครั้งพระเยซูตรัสถามว่า
พวกท่านต้องการตัวใคร
เยซูชาวนาซาเรต
เราบอกแล้วว่าเราคือผู้นั้น ถ้าท่านกำลังหาตัวเรา ก็ปล่อยคนเหล่านี้ไปเถอะ
พระองค์ตรัสเช่นนี้เพื่อเป็นความจริงตามที่ได้ตรัสไว้แล้ว พระบิดา ข้าพระองค์ไม่ได้สูญเสียคนเหล่านั้นที่ทรงประทานให้แก่ข้าพระองค์แม้สักคนเดียว ซีโมนเปโตรชักดาบออกมา ฟันบ่าวของมหาปุโรหิต ผูกหูขวาขาด บ่าวนั้นชื่อว่ามัลคัส
เก็บดาบของท่านซะ เราจะไม่ดื่มถ้วยแห่งความทุกข์ซึ่งพระบิดาประทานแก่เราเชียวเลย
กองทหาร ผู้บังคับกอง และเจ้าหน้าที่พวกยิว จึงจับกุมพระเยซู มัดพระองค์ไว้ และนำไปหาอันนาสก่อน ผู้เป็นพ่อตาของคายาฟาส ผู้เป็นมหาปุโรหิตประจำการในปีนั้น คายาฟาสเป็นคนแนะนำพวกยิวว่า จะเป็นการดีกว่าถ้าให้ชายคนเดียวตายเพื่อประชาชนทั้งปวง ซีโมนเปโตรและสาวกอีกคนติดตามพระเยซูไป สาวกอีกคนนั้นรู้จักดีกับมหาปุโรหิต ได้ตามพระเยซูเข้าไปถึงลานบ้านของมหาปุโรหิต แต่เปโตรคอยอยู่ข้างนอกตรงประตู สาวกอีกคนเดินกลับออกมา พูดกับหญิงซึ่งทำหน้าที่อยู่ที่ประตูและพาเปโตรเข้ามาข้างใน
เจ้าเป็นสาวกคนหนึ่งของชายคนนั้นไม่ใช่เหรอ
เปล่า ข้าไม่ได้เป็น
อากาศที่นั่นหนาวเย็นคนรับใช้และพวกเจ้าหน้าที่จึงจุดไฟ และยืนอยู่รอบกองไฟเพื่อให้อบอุ่น เปโตรก็ไปยืนผิงไฟกับพวกเขาด้วย มหาปุโรหิตถามพระเยซูเกี่ยวกับพวกสาวกและคำสอนของพระองค์พระเยซูตรัสตอบว่า
เรากล่าวจะเปิดเผยต่อทุกคน เราสอนอยู่ในธรรมศาลาและในพระวิหารที่ประชาชนมาชุมนุมกันอยู่เสมอ เราไม่ได้พูดสิ่งใดอย่างลับๆเลย แล้วมาสอบสวนเราทำไม ถามคนที่ฟังเราเถิดถามว่าเราได้บอกสิ่งใด พวกเขารู้ว่าเราได้พูดอะไรบ้าง
เฮ้ย เจ้ากล้าตอบเช่นนี้กับมหาปุโรหิตอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเราพูดอะไรผิด จงบอกทุกคนสิว่าผิดตรงไหน แต่ถ้าเราพูดในสิ่งที่ถูกต้อง เจ้าตบเราทำไม
อันนาสจึงให้นำพระเยซูที่ถูกมัดอยู่ไปพบคายาฟาสมหาปุโรหิต เปโตรยังยืนผิงไฟให้หายหนาวอยู่ มีคนถามขึ้นมาว่า เจ้าเป็นสาวกคนหนึ่งของเขาไม่ใช่หรือ
เปล่า ไม่ได้เป็น
เปโตรตอบปฏิเสธ คนรับใช้คนหนึ่งของมหาปุโรหิตเป็นญาติกับคนรับใช้ที่ถูกเปโตรฟันหูขาดพูดว่า
ข้าเห็นเจ้าที่สวนนั่นไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่
ทันใดนั้นไก่ก็เริ่มขัน เช้าตรู่วันนั้น พวกยิวนำพระเยซูจากบ้านคายาฟาสไปยังวังของผู้ว่าราชการ พวกยิวไม่ได้เข้าไปที่วังเพื่อจะได้ไม่เป็นมลทินตามระเบียบพิธี เพื่อจะเข้าร่วมรับประทานปัสกาได้ ปิลาตจึงได้ออกมาพบพวกเขาถามว่า
พวกท่านฟ้องร้องชายผู้นี้ด้วยข้อหาอะไร
เราคงไม่พาเขามามอบให้ท่านถ้าเขาไม่ใช่อาชญากร
ถ้าเช่นนั้นพวกท่านก็พาเขาไป ตัดสินเอาเองตามกฎหมายของพวกท่านสิ
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะประหารผู้ใด
สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะเป็นจริงตามที่พระเยซูได้ตรัสไว้ว่าพระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์อย่างไร ปิลาตจึงกลับเข้าไปในวังและให้นำพระเยซูมา
ท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวเหรอ
นี่เป็นคำถามของท่าน หรือคนอื่นมาบอกท่านเกี่ยวกับเรา
ท่านคิดว่าเราเป็นยิวเหรอ คนของพวกท่านเอง และมหาปุโรหิตนำตัวท่านมามอบให้แก่เรา ท่านไปทำอะไรมา
อาณาจักรของเราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ถ้าอาณาจักรของเราเป็นของโลกนี้ คนของเราคงต่อสู้ ต่อสู้ไม่ให้พวกยิวจับกุมเราได้ ไม่ อาณาจักรของเราไม่ได้เป็นของที่นี่
งั้นท่านก็เป็นกษัตริย์นะสิ
ท่านกล่าวว่าเราเป็นกษัตริย์ เราได้เกิดและเข้ามาในโลกนี้เพื่อจุดประสงค์เดียว คือพูดเรื่องความจริง คนที่อยู่ฝ่ายความจริง จะฟังเรา
แล้วอะไรคือความจริง
แล้วปิลาตก็กลับออกมาหาพวกยิวพูดว่า
เราไม่เห็นว่าเขาทำผิดอะไรตามข้อหาเลย แต่ว่า ตามธรรมเนียมของพวกท่านให้เราปล่อยนักโทษคนหนึ่งให้แก่พวกท่านในช่วงเทศกาลปัสกา
ไม่
ท่านต้องการให้เราปล่อยตัวผู้ใดกษัตริย์ของชาวยิว
พวกเขาตะโกนกลับไปว่า
ปล่อยบาราบัสให้เรา
ปล่อยบาราบัสให้เราใช่แล้ว
บาราบัสให้เราปล่อย
บาราบัสเป็นโจร
บาราบัส
ให้เราปล่อยบาราบัสให้เรา
บาราบัส
ปล่อยบาราบัสให้เราปล่อยบาราบัสให้เรา
บาราบัส
ปล่อยบาราบัสให้เราปล่อยมาให้เรา
ปิลาตจึงให้เอาตัวพระเยซูไปโบยตี พวกทหารเอาหนามมาสานเป็นมงกุฎมาสวมพระเศียรของพระองค์แล้วใส่เสื้อคลุมสีม่วงให้พระองค์ แล้วเข้ามาหาพระองค์พูดว่า กษัตริย์ของชาวยิวขอทรงพระเจริญ แล้วพวกเขาก็ต่างเข้าไปตบพระพักตร์พระองค์ ปิลาตออกมาอีกครั้งหนึ่งกล่าวแก่พวกยิวว่า
ดูเถิด เรากำลังนำตัวเขาออกมาให้ท่าน ให้ท่านเห็นว่าเราไม่พบความผิดใดๆตามข้อกล่าวหา
ว่ายังไงฮะ
ไหนอะอยู่ไหน
ดูสิ เขาอยู่ที่นี่แล้ว
เขาพาพระเยซูออกมาทรงสวมมงกุฎหนามและเสื้อคลุมสีม่วง
เอาไปตรึงกางเขน
ใช่เอาไปตรึง
ใช่
เอาไปตรึง
กางเขน
เอาไปตรึงกางเขน
กางเขน
เอาไปตรึงกางเขน
เลยไป
เอาไปตรึงกางเขนเอาไปตรึง
เลย เอาไปตรึง
ไปเลย
กางเขน
กางเขน
เอาไปตรึงกางเขน
ไปตรึงกางเขน
เอาไปตรึงกางเขน
เอาไปตรึงกางเขนเลย
เอาไปตรึงกางเขน
ไป
เอาไปตรึงกางเขน
เอาไปตรึงกางเขนเอาไปเลย
เอาไปตรึง
เอาไป
เอาตัวไป
กางเขน
เลย
ตรึงกางเขน
เขนตึง
เอาไป
เลย
กางเขน
ตรึงกางเขน
เอาไปตรึงกางเขน
ตรึงกางเข
จัดการเอาไปตรึง
น
เอาไปตรึงกางเขน
กางเขนเลย
เอาไปตรึงกางเขน
ไป
พวกท่านรับตัวเขาไป และตรึงที่ไม้กางเขนเองเถิด เราไม่พบว่าเขาทำผิดอะไร เรามีบทบัญญัติที่กล่าวว่าเขาสมควรตายเพราะเขาอ้างว่าเป็นบุตรของพระเจ้า
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาอ้างตัวอย่างนั้น
ใช่แล้วใช่ อ้างตัวอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
ใช่
ต้องสมควรตาย
ใช่ต้องเอาไปตรึงกางเขน
ตรึงไม้กางเขน
เมื่อปิลาตได้ยินเช่นนี้เขายิ่งตกใจกลัว เขากลับเข้าไปในวัง และถามพระเยซูว่า
ท่านมาจากไหนล่ะ
แต่พระเยซูไม่ได้ตรัสตอบ
ท่านไม่ยอมพูดกับเราเหรอ ท่านไม่รู้เหรอว่า เรามีอำนาจปล่อยตัวท่านได้ หรือแม้แต่ ตรึงที่ไม้กางเขนก็ได้
ท่านมีอำนาจเหนือเรา เป็นเพราะพระเจ้าประทานให้แก่ท่าน ดังนั้นผู้ที่นำตัวเรามามอบให้ท่าน ก็มีความผิดร้ายแรงกว่า
เมื่อปิลาตได้ยินเช่นนั้น เขาก็พยายามหาทางปล่อยพระเยซูไป
ถ้าท่านปล่อยเขาไปท่านก็ไม่ใช่มิตรของซีซ่า
ใครที่อ้างตัวว่าเป็นกษัตริย์ ก็กำลังก่อการกบฏต่อซีซ่า
เมื่อปีลาตได้ยินเช่นนั้น ก็นำตัวพระเยซูออกมา และนั่งลงบนบัลลังก์พิพากษา ที่ซึ่งเรียกกันว่าลานศิลา ภาษาฮิบรูเรียกกับบาทา
เอาตัวเขาออกมา
นั่นไงมาละมาละ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาตัวออกมาเอาตัวออกมา
มาลงโทษเอามาลงโทษ
อ่า มาละมาละ
เดี๋ยวสมควรลงโทษ
อ่า
เวลานั้นเป็นเวลาราวเที่ยงวัน เป็นวันเตรียมก่อนปัสกา ปิลาตกล่าวแก่พวกยิวว่า
นี่คือกษัตริย์ของพวกท่าน ฆ่าเขา
เขาเลยเอาไปตรึง
ใช่ ฆ่าเขาซะ
ฆ่าเขาเลย
กางเขนเลย
เอาไปตรึงกางเขน
เอาไปตรึงกางเข
ไป
น
เอาไปตรึงกางเขน
เลย ไปตรึงกางเขน
เอา
เขา
เลย
ไปตรึงกางเขน
เลย เอาไปตรึงกางเข
เอาไปตรึง
ไป
น
กางเขน
เอาไปเลย
เอาไปตรึงกางเขน
ไปฆ่าเลย
ไปตรึงกางเขน
ตรึงกางเขน
จะให้เราตรึงกษัตริย์ของท่านเหรอ
กษัตริย์เดียวที่เรามีคือซีซ่า
ใช่แล้ว
ได้แล้ว
ใช่ใช่
ซีซ่า ซีซ่า
ปิลาตจึงมอบพระเยซูให้พวกเขานำไปตรึงกางเขน
พระโลหิตของพระเยซูไหล พระองค์ทนทุกข์อับอาย จนในที่สุดพระองค์ต้องตายก็เพื่อล้างบาปของข้า ที่กางเขนที่กางเขนข้าและเห็นความสว่างและความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขน จึงแลเห็นพระเจ้าเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย พระเยซูถูกตรึงที่กางเขน รับบาปรับเวรแทนข้า พระองค์สำแดงความรักเมตตาความรักได้ไม่เปลี่ยนเปล่า ที่กางเขนที่กางเขนข้าและเห็นความสว่างและความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขน จึงแลเห็นพระเจ้า เดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย พระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิด ตัวข้าเป็นหนี้พระคริสต์ ข้าขอถวายทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์ กางเขนที่กางเขนข้าและเห็นความสว่างและความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขน จึงแลเห็นพระเจ้า เดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย
ที่กางเขนของพระองค์
ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่างและความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขน จึงแลเห็นพระเจ้าเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย